สวัสดีค่ะ มาพบกับฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะพาลูกค้ามาชมเจ้ารถยนต์ Ford Ranger XLT ค่ะ รุ่นฮิตนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ราคาขายจะอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ ฝนแต่งเป็นชุดหน้านะคะ เป็นกันชน HAMER เหล็กให้กับลูกค้าไปนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสกู๊ปแรดทรงใหญ่นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าม้ามัสแตงนะคะ เปลี่ยนไฟหน้าเป็นไฟหน้ามัสแตงให้กับลูกค้าไปค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะ ฝนเปลี่ยนเป็นลายแม็กให้กับลูกค้านะคะ หอบ 16 มาพร้อมกับยางแม็กสี700 ค่ะ ลายสติกเกอร์นะคะ ฝนมีให้กับลูกค้าเลือกมากกว่า 50 กว่าลายเลยนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาฝนก็จะมีในส่วนของราวหลังคาสีดำด้านหลังก็จะมีในส่วนของ roll bar เหล็ก Outlander นะคะ พร้อมกับเปลี่ยนกันชนหลังให้นะคะ เป็นกันชนหลังเหล็กค่ะ อันเดิมฝนคืนให้กับลูกค้าไปนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะออกรถยนต์ Ford Ranger กับฝนนะคะ สามารถติดต่อฝนได้ที่เบอร์ 0832514433 นะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวรอส่งมอบลูกค้าค่ะ